ป่าไผ่บงหวาน ที่เฮาสับแต่งเหง้าไว้แต่คลิปก่อน มื้อนี้สังเกตเบิ่ง ใบเพิ่นเหี่ยวแล้วเนาะ ใบเหี่ยวๆ ต้นขาวๆ มื้อนี้เฮาจะมาดึงง่าเพิ่นออกเนาะจ้ะ มาดึงลำที่สับไว้ออก เพื่อว่าให้ไผ่เฮาได้ยืดโตขึ้นเนาะ นี่ล่ะ มาเบิ่งกันเลยทุกคนว่าสิเป็นจั่งใด
หลังจากที่เฮาลงคลิปสางกอไผ่บงหวานไป ผ่านมาได้ 2 อาทิตย์ มื้อนี้เฮาก็จะมาเอาต้นไผ่ที่เฮาตัดไว้ลงเนาะจ้ะ เพราะว่าใบเริ่มเหี่ยวแล้ว ดึงลงง่ายเนาะจ้ะ ว่าให้พ่อใหญ่ละมาดึงให้ ลาวก็คายากนั่นยากนี่อยู่ ข้าพเจ้าก็เลยมาลุยเองก่อน ถ่าลาวเนาะ แต่ว่าเนื่องจากว่าง่าไผ่เฮาสับถิ่มหลายเนาะ สับแต่งออกหลายเกินไป เพราะว่าเฮาอยากให้กอไผ่เฮาโล่ง ก็เลยดึงยากแหน่จักหน่อย อีกทั้งต้นไผ่เฮามันสูง มันก็ข้องกันแหน่เนาะจ้ะ เอาหมดเหี่ยหมดแฮง เฮ็ดไปก็คิดไปว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิดึงลงได้ง่ายๆ เนาะจ้ะ มื้อนี้ได้สองร่อง ว่าสิดึงลงถ่าพ่อใหญ่ละให้มันแล้ว ให้ลาวมาแก่หนีออกไปเนาะ แต่ว่าใจหนึ่งก็เสียดายกกเพิ่นอยู่ กกของต้นไผ่เนาะจ้ะ ว่าสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดประโยชน์อีกแนวอื่น ดึงไปนำคิดไปนำว่าสิเฮ็ดจั่งใดนอเนาะจ้ะ สรุปแล้วก็คือได้เอามีดมาตัดเหง้ามันไว้เนาะจ้ะ เอาไว้ถ้าใช้ประโยชน์แนวอื่น เอาไว้ถ้าเฮ็ดหลักค้ำปลูกต้นไม้ก็ได้ หรือไม่ก็เฮ็ดฟืนก็ได้ เพราะว่าเหง้าเพิ่นมันตันเนาะ เป็นไม้ไผ่ตันเนาะจ้ะ บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ถ้าอึดฟืนแหน่ก็เอาไปค่อนเฮ็ดฟืนก็ได้เนาะ กกเพิ่นเนาะจ้ะ มีแต่กกใหญ่ๆ ความคิดก็อยากเฮ็ดไว้หลายอยู่ล่ะ แต่กำลังบ่ถึงเนาะจ้ะ
ได้สามแถว เดี๋ยวไว้ให้พ่อใหญ่ละมาเฮ็ดต่อ
หลังจากสางไผ่แล้วเฮาก็ให้น้ำเนาะ นี่คือตอนสางแล้วเด้อทุกคน สางออกเนาะ แปนดีเป็นตาเบิ่ง แต่ก่อนมันหนาแน่นแฮงเนาะจ้ะ สางออกเพื่อว่าให้เพิ่นแตกหน่อใหม่ เป็นการตกแต่งให้มันออกหน่อยามแล้งเนาะ ให้เพิ่นออกหน่อยามแล้งเนาะจ้ะ เฮาสางไว้แต่ตอนหน้าแล้ง ฮอดยามฝนมาเพิ่นก็ได้ออกหน่อเลยเนาะ กอเพิ่นก็จั่งบ่รก เฮาก็สับเอาง่ายนำ
ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง หลังจากที่เฮาสางกอแล้ว ทุกคนเบิ่งติล่ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะ เป็นตาเบิ่งกว่าเก่าเด้ บ่รกคือเก่าเนาะจ้ะ เป็นหยังเฮาจั่งสางกอในหน้าแล้ง เพื่อว่าทำความสะอาด เวลาหน่อเพิ่นเกิดมาก็จะได้เห็นง่ายๆ เนาะ แบบนี้ล่ะ หน่อพวกนี้เฮาก็จะสับออกเนาะจ้ะ เฮาจะบ่ไว้ เราจะไม่ไว้ลำ เพราะว่าหน่อเล็กเกินเนาะจ้ะ ขึ้นกับลำน้อยๆ บ่งามเนาะจ้ะ หน่อน้อยๆ จั่งซี้เฮาจะสับออกเลยนะจ้ะ หน้าแล้งเฮาจะเอาไว้แต่หน่อใหญ่ๆ ถ้าเพิ่นเกิดมาเพิ่นก็จะลำใหญ่ๆ มุกๆ จั่งซี้เนาะ
สังเกตเบิ่งถ้าเฮาสางกอออกแล้วนะจ๊ะ หน่อเพิ่นก็จะทุลู่ทิลี่อยู่แบบนี้เลยเนาะ นี่ เห็นบ่ทุกคน สับเอาก็ง่าย บ่ต้องไปส่องหาหน่อให้ยากนะจ๊ะ นี่ เกิดมาจากดินแบบนี้เลย เบิ่งแล้วก็สะอาดตาเนาะจ๊ะ เฮาก็จะเหลือแต่ลำใหม่ๆ ใหญ่ๆ ไว้ เพื่อหน่อเพิ่นเกิดมาเฮาก็จะได้เห็นง่ายเนาะจ๊ะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งต้องสางกอนะจ๊ะ เพื่อว่าให้เฮาเห็นหน่อเพิ่นนะจ๊ะ เกิดขึ้นมาก็จะเห็นหน่อจังซี่เลย
มาสับกันเลยจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมต่ายอรวรรณนะคะ อยู่กับดินกินกับสวนโฮมฮัก อยู่นาอยู่ไฮ่ใส่เสื้อแถม คลิปนี้พาทุกคนมาสับหน่อไม้หลังจากตกแต่งแล้ว มักกะถืกใจ ใช่ก็กดแชร์ให้นำจ้า